โอเค ทุกคนก็มาอยู่กับเกม eFootball กันอีกเหมือนเดิมนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมาเล่นนี่นะ Son Heung-Min นะไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมมัน เก้าสิบแปด นะ จริงๆผมอะเนี่ยในสิบสี่แมตช์อะผมรีบ่อยมากนะรีจนแบบว่าเงินหายไปนะขายนักเตะในทีมจนรีจนคิดว่าโอเคเนี่ยผมว่าเป็นซอนที่อัพแล้วดีที่สุดแล้วสำหรับผมนะผมอัพเป็นยิงสิบเลี้ยงแปดแล้วก็ไอเนี่ยอัตราเร่งสิบแล้วก็รูปรองเท้าเนี่ยความเร็วเนี่ยหกนะ stat stat ที่ได้เนี่ยโอเคเอาเวลาก็จะประมาณนี้โอเค finishing ก็จะเก้าสิบนะความเร็วก็จะเป็นเก้าสิบเร่งเก้าสิบโอเค balance ก็จะเป็นแปดสิบ stamina ก็เยอะหน่อยก็เล่นปีกซ้ายได้แต่ก็ไม่ต้องไปเล่นมันหรอกก็ผมว่าอัพอย่างเงี้ยเก่งที่สุดแล้วนะนี่ก็โอเคสไตล์เป็น goal poacher นะแน่นอนกองหน้า stat รวม boost ก็ประมาณนี้โอเคมี boost เทนฮากหน่อยก็เป็นเก้าสิบเอ็ดเลยนะ stamina แปดสิบแปดก็เป็นกองหน้าที่น่าจะเล่นได้ทั้งสอง สองแบบว่าครึ่งแรกครึ่งหลังเลยล่ะโอเค skill ก็มีอย่างนี้ skill ยิงก็มีนะยิงไกลปั่นไกล first time shot โอ้โห track back กัปตันเป็นกัปตันได้อีกมี acrobatic finishing ผมเพิ่มแค่ outside curler นะเวลาผมจับไปเป็นเล่นกองหน้าตัวขวามันจะได้ยิงไซด์ก้อยได้นะก็ถามว่าโหดไหมเขาบอกเลยว่าโหดกว่าที่คิดนะไม่เชื่อไปดูในเกมเลยดีกว่าครับ โอเคมาเริ่มเลย Son Heung-Min ฮึบซอนโอ้โหเดลิก สวย เอ็มบัปเป้ใครวะเนี่ย อุ้ยมาควินยอส เอ้ยโอ้โห โอเคมาครึ่งหลังเลยจะโดนนำอยู่หนึ่งศูนย์ กับลูกที่แทงมาแบบงงๆอะนะ โอ้โหฮาแลนด์ โอ้โหมาควินยอสโอ้ยสวย ดวนครับแต่ยิ่งเรียบร้อยโดนซอนหมุน ไม่เสียแรงที่ไปอัพเลี้ยงบอล ปาร์คสวยว่ะ double touch มาแล้วก็ยิงซ้ายเรียบร้อยนำเลย โอ้โหซอนสองข้างนะ โอเคมา อืม โอ้ โอ้โห เอ้ย โอ้โหดักแล้วนะน่ะ ผมดักการเขา double touch แล้วนะน่ะสวยเอ้ยโอ้โหไม่ได้ได้ไงอะตรงเนี้ย ซอนเรียบร้อย วิ่งหน้าตั้งมาอย่างนี้ Son Heung-Min สวยครับ โหซอนวิ่งหน้าตั้งแล้ววะดูดิ วิจานไม่ฟาวหรอลูกเนี้ย โอเคมาครึ่งหลังเลย ก็ดักแล้วก็ดักต่อนะ ดักแล้วก็ดักต่อนะ Son Heung-Min วิ่งทะลุทะลวงมาอย่างงี้ โอ้โหเขาชิ่งมาอย่างนี้โอเคมาทุกคน โอ้โหยกเลยเหรอโอ้โหเมตาไหนเนี่ย เฮ้ยแย่แล้วมึง เฮ้ย โอ้ อืมมาริออสสวย อืมมาซอน ซอนยิงเรียบร้อย ไป โอ้เมสซี่เมสซี่เมสซี่แทง แต่ประธานมาปั่นซ้ายอุ้ยเซฟซ้ำเรียบร้อยสอนเปิดโอกาสให้เพื่อนมาซ้ำนะ โคตรเท่ลูกนี้ ดี ฮึบฮึบฮึบ โอ้โห เกือบแล้วเปล่าวะ นี่ไง เอ็มบัปเป้แต่ประธานมาก็ยิงเรียบร้อย โอ้โหหยุดเกมเลย โอ้เขาออกเกมเลยว่า โอเคมาทุกคน โอ้ส่งโอ้รายการสวยว่ะนี้ เฮ้ยเอาซอน แทงนี้ โอ้โหซอน อือ โอ้ น้อง ซอนโอ้โหไม่เข้าเบาไป รีบยิงไวแต่วิ่งดีมากเลยนะดูดิ เฮ้ยเอาแย่แล้วมึง โอ้โห โดนง่ายอีกแล้วโดนเร็วอีกแล้วไวหรอ ซอนส่ง เมสซีด เมสซีดโอ้โหเมสซีด เมสซีดเมสซีดอุ้ย เฮ้ยโอ้โหปาร์คจีซอง โอ้โห ไม่เข้า โอเคมาต่อครึ่งหลังเลยก็โดนนำไปอยู่เม็ดนึงนะ ก็หวังว่าจะตีเสมอกลับมาได้นะอุ้ยได้อยู่ เฮ้ยได้อยู่ปะวะ ครอบมาก็ยิงโอ้โหเซฟ เป็นไปได้ยังไงวะหม่งแพ้เนี่ย หมดซอน สวย หาแรกยิงเรียบร้อยซอนชิงไว้อย่างนี้ ดีทุกคน หาแลนได้สวย อืมซอน ซอนยิงอุ้ย โอเคมาคน ซอนวิ่งดีโอ้โหไลฟ์คนใช้ไลฟ์เยอะมากเลยนะช่วงเนี้ย เห็นหลายคนแล้วอะแต่ไม่ใช้ร่างใหม่นะ box to box ไม่มีคนใช้ โอ้โห ซอนโอ้โห ยก เป็นปีกไปแล้วก็ขอใช้ความเร็วหน่อยนะ เก้าสิบกว่านะ เก้าสิบกว่านะ โอ้โหจะเลี้ยงเขามายิงเองแล้วน่ะซอน ซอนดับเบิลทัชแล้วก็ยิงโอ้เข้าสูตรเล่นง่ายนะซ้ายขวาได้หมดเลยอ่ะมันมี double touch อีก โอเคมาข้างหลังเลย อืมครับ เล่นยากเลยนะ off style อืมซอนเกือบเท่แล้วล่ะอืมสวยว่ะโคตรดีเลยลูดิเกอร์ลูกเนี้ย อือหือ สวนแบบนี้ แต่ประธานก็ยิงโอ้ย เขากด pressure ละเมื่อกี้กด pressure ค้างนะ โอ้โห โอ้โห ซอนโอ้โหซัมเมอร์โอ้โหได้อยู่ แล้วประธานมาแล้วก็ยิงเรียบร้อย อืม โอ้โหดูดิ <laughs> ลูกนี้ อย่างเท่อะ เอ้ยอะไรเอ้ยโอ้โหคุณดุษโอ้โหพี่สวย โอ้โหเป้เอ้ย อือซ้อนปั่นเรียบร้อยโอ้โห โหล้ำปะ ฮึบฮึบโอ้โหนี่ไง โอ้ปาร์คอืมคูดุสลงต่ำจังวะ เรามีโอกาสจะนำเขาหลายลูกกันนะเนี่ย เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้โหแย่ละ บอลจะให้แพ้ดูดิเกมมันให้ผมแพ้ทุกคน คาเซแม่งหม่งเข้าประตูตัวเองโอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะสำหรับการเล่น Son Heung-Min ร่างใหม่ที่มาในแพ็คทีมชาติเกาหลีเนี่ย ก็ ถามว่าเก่งไหมผมว่าเก่งนะเอาจริงๆเนี่ยผมอาจจะข้อเสียอาจจะไอ้นี่น้อยไปหน่อยนะพวกคอน control อะไรพวกเนี้ยแต่ก็ผมก็ไปอัพเพิ่มเน้นให้หน่อยๆแล้วก็เร็วยิงก็คมแต่ก็มีให้ยิงพลาดให้เห็นอยู่นะแล้วก็สองเท้านะแล้วก็ฟอร์ม standard แต่ก็ไม่ค่อยหัวตกนะช่วงนี้ก็จะแบบว่ามันก็หัวธรรมดาหัวไม่ตกแหละ skill ก็ผมเพิ่มไม่แค่ outside curler ก็โอเค เต็มสิบผมให้สักเก้าแล้วกันตัดเรื่องฟอร์มมันไปนะฟอร์มเป็น standard มัน ผมมันจะไม่ค่อยหัวตั้งมาให้อ่ะก็โอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณทุกคนที่คอยกดไลค์กด subscribe ผมเนี่ยครับคำพูดคำจาอะไรที่ไม่เหมาะสมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ไว้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
Ooh, I never thought I could, yeah. I never thought I'd be on my shit, be on mine. I'm spending my time in love like I should, and no more struggling.